พระบรมโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี
ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ นั่งลงเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะแนวการศึกษาต่อเข้าม หนึ่ง นะคะ ใครมีแผนที่จะเรียนต่อเข้าม หนึ่ง บ้างหรือยังคะ
หนูอยากไปเรียนต่อดารุลอูลุมค่ะ หนูอยากไปเรียนศาสนา
ผมอยากไปเรียนพศครับผมอยากเป็นเด็กในเมือง
ผมไม่อยากเรียนแล้วครับ เรียนแล้วมันปวดหัว
ผมก็เหมือนกันครับ
ไม่เรียนต่อไม่ได้นะคะลูก เพราะว่าการเรียนเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตนะคะ ครูว่าการเรียนอย่างน้อยเราต้องให้จบม สาม ตามการศึกษาภาคบังคับนะคะ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ มุ่งสร้างพื้นฐานให้กับผู้เรียนนะคะ มีทัศนคติอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม แล้วก็มีมีการงานที่ดี มีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดของพระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบเนี่ย ก็คือรากฐานที่สำคัญก็คือนักเรียนต้องมีการศึกษา แล้วก็เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ทำตามพระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบได้ถูกต้องนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เอ๊ะวันก่อนเนี่ยคุณครูได้แนะแนวเรื่องการเรียนต่อของนักเรียนในห้องนะเนาะแล้วก็ซิกดิกเขาบอกว่าเขาไม่อยากเรียนต่อทีนี้คุณครูก็ไม่อยากจะให้ซิกดิกเขาหยุดแค่นี้อยากจะให้เขาเรียนต่อในระดับที่สูงเนาะเรา มาคุยกันว่า จะให้ซิกดิกเรียนต่อ
ทำไมไม่อยากเรียนล่ะลูก เรียนต่อเล่
ไม่อยากเรียนขี้เกียจช่วยช่วยมะทำงาน
ตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบท่านส่งเสริม การให้การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิต อย่างน้อยก็ส่งให้เขาเรียนให้จบภาคบังคับม สามได้ด้วยนะ เพราะว่าจะเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของเขาที่จะที่จะได้ศึกที่จะได้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วก็มีงานการที่ดีได้ทำเนาะขออนุญาตกลับก่อนนะคะ แล้วก็ ครูขอฝากอดีช่วยดูแลเขาด้วยเผื่อว่าเขาอาจจะคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าเขาอาจจะคิดเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ฝากไว้กับมะด้วยเนาะ มีอะไรก็ไปหาได้ที่โรงเรียนนะคะ ครูไปก่อนนะ
ครูครับขออนุญาตเข้าห้องครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครูครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรหรือเปล่าซิกดิก
ครูครับผมคิดได้แล้วครับว่าผมจะเรียนต่อครับ
โอ้ดีมากเลยลูกครูดีใจกับเธอด้วยนะที่เธอคิดได้ เพราะว่าต่อไปเธอต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้นะคะ และเพราะว่าเธอคือความหวังของพ่อแม่ นี่แหละการศึกษาคือพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และมีคุณธรรมครูจะคอยดูความสำเร็จของเธอนะ
ครูครับผมจะตั้งใจทำให้สำเร็จครับ
ค่ะครูจะคอยเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะทำให้สำเร็จนะคะ